อายอนยอนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับเกียวโอเมจินะคะ เลิกงานยามดีเนาะก็ <coughs> ได้เวลานะคะมาใช้แต้มกิจกรรมของพี่ทากิกันสักทีนะเรื่องนี้เนาะหลังจากที่ดองเกมมาตั้งนานแต่ว่าก็เป็นกิจกรรมที่ แปลกๆดีนะคะ จบเร็วอยู่นะโอ้มันเป็นกิจกรรมตัวใหม่ไม่ใช่หรอ เรื่องนี้แต่ก็ช่างมันเถอะนะคะ ฉันทำได้ทั้งหมด เจ็ด ล้านหกแสนสามหมื่นหรอ ก็บูดนะคะ เรื่องนี้ ยังไม่ได้แลกอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า เราจะได้ เอ เอส อาร์ เอส พี อะไรบ้างนะคะ <coughs> สำหรับรอบนี้ก็หวังอะไร อาม่าแม่ได้อาม่าตัวที่สองนะ อืม พูดกันตรงๆ เราไปดูแม้ว่าเราจะได้ไหมเรื่องนี้นะคะ อืม แม่โมหรอก็ อืม นะคะ เรื่องนี้ ทุกคนเปิดอะไรได้กันนะเรื่องนี้ก็จะใช้กันได้นะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวก็คงต้องเปิดกล่องอีกแล้วมั้ง รอบนี้มีกล่องอะไรบ้างนะคะ ไหนดูหน่อยสิ กล่อง เอ พี กล่องอันไหนนะ กล่องดารุมะ ฉันลืม อันนี้โซใช่ไหม อันนี้กล่องดารุมะ อืม กล่องหยกก็น่าเปิดนะ พูดกันตรงๆ เรื่องนี้ มันเสียเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเราไปแลก อะไรต่างๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาแลกกล่องละกันเนาะ เรื่องนี้ ก็แลกพวกหยกพวกยันอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเปิดกล่องกัน กล่องที่เลือกรอบนี้ก็คงจะเป็นกล่องดารุมะไหม กล่องหยกหรือเปล่า แต่ว่าเรทรอบหน้ามันเปิดแค่หนึ่งร้อยก็คือครบจบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ขอเรียกดารุมะละกัน รู้สึกว่าจะเริ่มขาดแคลนแล้วนะคะ กับกล่องสีนี้เลยน้องดารุมะ อืม มาดูว่ารอบนี้จะได้ดารุมะใหญ่ไหมกับสี่ดาวห้าดาวกี่ตัวนะคะ ได้เศษก็ถือว่าดีอยู่ นะ อ่ะสองสี่ละ คุ้มไหมเนี่ย ไหมยี่สิบเกาะอุ้ยได้สี่ดาวแล้วหนึ่ง เป็นตัวไหมคะแจ็คพอตหน่อยอุ้ยสี่ดาวอีกแล้ว อุ้ยได้เศษเท่าไหร่หกแล้วเนี่ย โอ้เจ็ด นี่อะไรนี่ใช่ไหมนี่ เดี๋ยวฉละ แปลกๆอ่ะได้อีกแล้วสามตัวแล้วนะคะสี่ดาว อืม อุ้ยสิบแล้วปะอุ้ยลดอยู่นะ ได้บัตรเขตด้วยไปผสมเออเขตฉันก็หมดนี้ก็ไม่รู้นะ สองและกล่องเท่ากับสี่ล้านใช่ไหม โอ้ได้สี่ดาวสองสองอันเลิศ โอ้ดีอยู่นะสำหรับ แบบว่ามือใหม่มาเปิดหาทรัพยากรทำตัวก็ถือว่า ถ้ามีดวงหน่อยก็ดีนะทุกคน จะไปเปิดกล่องหยกก็ได้นะคะอุ้ยเศษได้อีกแล้วว่ะได้เยอะเหมือนกันนะเรื่องนี้บาปกรรม โอ้ อ่ะเหลือล้านหนึ่งจะทำอะไรเดี๋ยวฉันว่าจะเอาไปซื้อนะคะ ซูชิให้หมดนะเพราะว่าก็ขาดแคลนอยู่นะแล้วก็ตุนตุนไว้นะเรื่องนี้ พูดกันตรงอืม ตังก็ขาดแคลนนะเนี่ย แต่ตุนซูชิไว้ดีกว่าเนาะ <coughs> เดี๋ยวเราไปผ่านแล้วก็คือหมดนะคะไม่มี ไม่เหลืออะไรทั้งสิ้น โอ้ลดนะมีเราเหลือเท่าไหร่อ่ะ แสนปะห้าหกแสน ถือว่าฉ่ำอยู่นะคะอ่ะโอเคก็ได้มาเท่าไหร่ตอนแรกมีเท่าไหร่ ซูชิ ไหนดูสิ หมื่นหกโอเคก็ตุนตุนไว้นะทุกคนเพราะว่าบางทีมันก็ ชอบหมด อยู่ดีๆมันก็หมดอ่ะถ้าเราขยันซะหน่อยอ่ะนะ <laughs> เออพี่ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับร้านค้ากิจกรรมของทากินะคะก็ ประสบความอยู่นะสำหรับการเปิดกล่องก็ได้เศษดารุมะดำเยอะอยู่แล้วก็ได้ดารุมะสีดาวมาสี่ห้าตัวโอเคคุ้มละนะคะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่กิจกรรมรอบหน้านะคะมาดูว่าเราจะเปิดได้อะไรอีกนะคะอืม โอเคไปละบ๊ายบายทุกคน ก็อันยองนะคะเรื่องนี้